กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชม วันนี้เซลต้นจะพามาดูรถทำมาหากินของ Isuzu เรานะฮะซึ่ง Isuzu เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์นะ 1,900 cc กับ 3,000 cc ซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละเครื่องมีข้อดี นะครับจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างเครื่อง 3,000 ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความแรงนะครับเวลาที่เอารถไปบรรทุกหนักเนี่ยก็จะมีแรงที่เยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างรถคอกคันนี้เราทำมาสเต็ปบรรทุก 5 ตันนะครับฉะนั้นน้ำหนักที่มาบรรทุกเนี่ยจะเกิน จากตัวรถไปเยอะมากรวมตัวรถก็อาจจะอยู่ประมาณรวมๆ6ตัน 7 ตันได้นะครับก็มาดูกันว่าสำหรับคันวันนี้นอกจากเครื่องที่เป็นเครื่อง 3,000 ที่ให้กำลังที่ 190 แรงม้าแล้วเนี่ยเขาทำช่วงล่างรองรับน้ำหนักบรรทุกยังไงแต่บอกเลยว่าคันนี้ 5 ตันสบายมากครับก็ฝากด้วยละกันท่านใดสนใจรถอยากได้รถอีซูซุสักคันทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชพิมพ์ใน Facebook เลยครับว่าเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์จะต้องเป็นเสื้อสีเทาเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันครับ สำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมก็เป็น1ใน3สีรถจะมีทั้งหมด3สีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีเทานะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับจริงๆราคารถเดิมๆเนี่ย 628,000 แต่ถ้าบวกค่าสีเทาหรือสีบรอนซ์เข้าไปนะฮะก็เป็น 635,000 ด้านหน้าของตัวรถนะครับซึ่งด้านนี้จะเป็นด้านหน้าเดิมๆโรงงานเนี่ยจะได้ไฟหน้า multi-reflector หรือหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับรองรับการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมกระจังหน้าเป็นสีดำตัดเทาครับ แล้วก็นี่ลักษณะของฝากระโปรงนะครับต้องบอกว่าด้านหน้าในตัวใหม่เนี่ยดูสวยดูระมุนนะฮะด้วยไฟหน้าที่เขาเป็นโคมรมดำด้วยก็ทำให้รถดูดึงดูดมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ตัวล้อนะครับสำหรับล้อแม็กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าเลือกเองแล้วแต่ว่าท่านไหนชอบลายแบบไหนก็เลือกเองได้เลยนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าใช้เป็น TE37 แบนล้อแม็กจะกว้างอยู่ที่ 8.5 นะครับลูกค้าเน้นไม่ล้นแล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งหน้าแคบ อาการของร่อนของตัวรถเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงเนาะคันนี้ใส่ยางเบอร์ 2 3 5 50 ครับ แล้วก็มีการโหลดนะฮะคันนี้โหลดหน้าประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับประมาณนี้เพื่อให้รถเนี่ย ได้ทรงนะครับเวลาขับเนี่ย เราจะทำออกมาให้ล่อนน้อยที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับล้อแม็กด้านหน้าด้วยนะครับนี่ออกมาทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับทำเป็นสเต็ปปกติไม่ได้เป็นย่อแต่ด้านหลังก็จะย้ายหูแหนบให้อยู่แล้วนะครับเพื่อให้รถตูดไม่โด่งนะครับการขับก็จะได้ดีกว่า นะครับ ตัวคอกอย่างคันนี้นะครับลูกค้าใช้เป็นคอกเหล็กแซมเลสนะครับแป๊บประปาน้ำเงินเนาะก็เป็นคอกของงานช่างบึ้งราชบุรีครับผมนี่สัญลักษณ์ของเขาเขาบอกว่าสัญลักษณ์ของช่างบึ้งก็นะฮะเป็นเขาควาย นะครับนี่สวยไหม นะครับตัวคอกก็จะเป็นแซมเลสคือต้องบอกว่าทำไมเราไม่ใช้เลสทั้งหลังก็ ใช้ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของราคาเข้ามาแต่แบบนี้ก็ได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับที่ดีด้วยนะครับซึ่งความแข็งแรงของคันนี้เนาะ ก็เป็นแป๊บประปานะครับจะหนาส่วนตัวที่เป็นลวดลายสวยงามก็จะใช้เป็นเลส นะครับคอกคันนี้สูง1เมตร35เซนนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นคอก10ชั้นครึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชั้นครึ่งมีเหล็กสับท้ายให้ทั้งหมด4ตัว นะครับเป็นฉากเหล็กแล้วก็มีกรล็อกฝาท้ายสแตนเลสมาให้ นะครับนี่ สวยๆครับพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้มีโซ่มาให้เรียบร้อยหมดนะเอาไว้ดึงตัวฝาท้ายนะครับมีให้เรียบร้อยเลย ส่วนตัวเพลานะครับสำหรับคันนี้เนี่ยใช้เป็นเพลาลอยโปร ABS ลูกปืนใหญ่ นะครับ ล้อแม็ก Lenso นะครับล้อแม็ก Lenso สำหรับคันนี้ก็ ยางมิชลิน XCD เบอร์ 22575 ขอบ 15 นะครับก็เป็นยางบรรทุกที่หลายๆท่านก็นิยมใช้กันนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้เลยท่านใดที่จะสั่งรถกับเซลต้นนะครับบางคันอาจจะดูเซลต้นรีวิวทำไมมันคล้ายๆกัน ท่านเลือกได้นะแต่บางทีลูกค้าเลือกเองเลือกมาจังหวะแบบว่าบางทีบางท่านแบบมองคันนั้นสวยก็เอาตามแบบคันนั้นมันก็เลยมีลักษณะที่คล้ายๆกันโดยทั่วๆไปนะครับ ดามกระบะเรียบร้อย นะครับดามบนดามล่างให้เรียบร้อยเลย นะเขาก็ร้านก็เก็บสีกันสนิมมาให้นะครับที่เชื่อมเหล็กเพิ่มเติมเข้าไปนะครับส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแหนบเบอร์ใหญ่สุดเลย นะครับแหนบ20มิลโทษทีแหนบ10ล้อ นะครับซึ่งไม่ได้หนาอย่างเดียวดูความกว้างของแหนบครับ นะครับก็จะ หนามากกว้างมากนะครับแล้วก็ใช้เป็นโช้ค บรรทุกนะครับไขว้คู่หนึ่งตรงคู่หนึ่งมีสกีให้เรียบร้อยหมด นะครับอย่างเงี้ยรับน้ำหนัก5ตันสบายๆก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบ20มิลใครชอบ10ล้อแต่ถามว่า20มิลก็5ตันได้ใส่5แผ่นเหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าเนี่ยเคยขับแบบไหนหรือว่าชอบแบบไหนหรือว่าไปถามคนที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับอยากได้แบบที่เขาทำนะครับเซลต้นก็ทำตามให้ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับ ความต้องการเลยนะครับ นี่ครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอติดฟิล์มอีกทีหนึ่งให้ลูกค้าละกันพอดีคันนี้เพิ่งทำช่วงล่างเสร็จมานะครับ นี่แล้วผมให้ดู ภายในนะครับรุ่นนี้มีจอมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่สำหรับรถตอนเดียวมีจอแต่ยังไม่มีกล้องนะฮะ นะมีจอแต่ยังไม่มีกล้องนะครับสำหรับตัวกล้องถอยหลัง นะอาจจะต้องติดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันสามารถทำกับจอเดิมได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าใครเคยไปทำแล้วคอมเมนต์มาทีครับเพราะว่าผมจะได้ รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้นะเพราะว่าร้านที่เรามีอยู่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เคยลองทำสักทีหนึ่งนะครับว่าถ้าใช้ต่อเดิมแล้วไปต่อกล้องมองถอยหลังเนี่ยทำได้ไหม นะครับฝากด้วยนะครับพวงมาลัยเป็น power หมดนะครับแล้วก็เกียร์จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า นะครับ6เกียร์เดินหน้า1เกียร์ว่าง1เกียร์ถอยหลัง นะครับ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็น ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้าประตูล็อกประตูเป็นแบบเซ็นทรัลล็อก นะครับ นี่ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยแล้วก็ภายในจะไม่ได้เป็นพวกกำมะหยี่เหมือนแคปหรือ4ประตูนะซึ่งหลายๆท่านก็ชอบที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสำหรับรถตอนเดียวเนี่ยขึ้นลงบ่อยนะครับใช้งานทุกวันก็จะได้ดูแลง่ายนะครับจะได้ดูแลง่ายนะ ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้เลยพร้อมบรรทุก5ตัน นะครับ เดี๋ยวเราส่งเจ้าคันนี้กลับบ้านกันวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับเป็นลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับเอาไปวิ่งงานเป็นรถคอกเนาะ นะครับคันนี้ลูกค้าก็ซื้อประกันพาณิชย์ เรียบร้อยหมดนะครับเรามีประกันสินค้าขายด้วยนะมีครบวงจรนะครับสามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับคุณผู้ชม ดาวเริ่มต้นนะครับ 21,700 บาทนะฮะคุณผู้ชม นะ 21,700 บาทยังไงก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับเรื่องส่วนลงส่งรถเนาะนะครับคุยกันได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคุณผู้ชมสำหรับรถคอกนะสนใจทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับหรือโทรเบอร์โทร 08535187 นะครับ เดี๋ยวนะผมบอกเบอร์ผิดไหม 0853518177 โอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ